เอาละครับเพื่อนๆสวัสดีทุกคนด้วยนะครับวันนี้มาเล่นเกม Don't Starve Together กันนะครับ โดยเราจะเล่นเป็นตัวละครช่างตัดฟืนนะครับชื่อว่า Woody นะครับ หรือเป็นช่างไม้หรือเปล่าไม่รู้นะครับ คือเกมนี้ผมยังไม่ค่อยมีความรู้ในการเล่นมากเท่าไหร่นะครับก็ลอง มั่วๆซั่วๆไปก่อนแล้วกันครับตอนแรก เฮ้ยต้นไม้เหรอโค่นเลย ในวันที่1เก็บสะสมต้นไม้มาก่อนละกันนะครับ นี่แน่นี่แน่ โค่นโค่นโค่น เด็ดต้นกล้านะครับ เฮ้ยมีกบเยอะมาก โจมตีกบได้หรือเปล่าครับลองดู อยากกินเนื้อกบอะ มาอยากกินเนื้อกบ ตีตีตี ตายไหมโอ้ยกบสองตัวลุม อย่าลุมดิอย่าลุม เอาเหรอไอ้กบบ้านี่ไง <laughs> เป็นของจากตัวฉันหมดเลยเหรอ โอ้โหคุ้มไหมครับเนี่ย สู้กับกบ เลือดเกือบหมดครับ โหเก็บต้นเบอร์รี่ก่อนละกัน มาถึงแล้วก็บู๊กบไปเลยนะครับ เฮ้ยอะไรอ่ะ เป็นนกเหรอนกยูงปะเนี่ย อันนี้เขาเรียกว่านกอะไรนะผมจำไม่ได้อะ <laughs> โหเป็นหนองน้ำที่มีสัตว์เยอะมาก หรือว่าเป็นไม่ใช่นกยูงเดียวนี้มันไก่งวงเออจำได้แล้วนี่มันไก่งวง อย่าเพิ่งไปยุ่งกับมันครับเลือดเราน้อยอยู่ หาทรัพยากรให้เยอะที่สุดก่อนนะครับ ได้หญ้าแล้ว โอเคต้นแครอทอุ้ยตรงนี้มีแครอทเยอะมาก เก็บแครอทไปก่อนนะครับแล้วก็เด็ดดอกไม้ด้วย ยังคราฟอะไรไม่ได้ก็สะสมไปก่อนนะครับ หญ้าอันนี้น่าจะเอามาไว้ทำเป็นตัวคบเพลิงนะครับ นี่ สามารถสร้างคบเพลิงได้แล้วล่ะตอนนี้ เก็บหญ้าก่อน สร้างกองไฟได้แล้วนะครับ คราฟทิ้งไว้ก่อนแล้วกันนะ แต่ว่ายังไม่ได้ใช้อ่ะ เผื่อว่ามันตอนกลางคืนแล้วเราอาจจะต้องใช้ไฟหรือเปล่า ต้องสำรวจไปให้ได้เยอะที่สุดก่อนนะครับในคืนนี้ เก็บหญ้ามาก่อนโอเค ดีมากจะตัดต้นไม้เลยครับฟาบ โค่นโอเค มาแล้วครับต้นไม้ เสียงอะไรร้องปะเนี่ย <laughs> และเลือดที่เหลือน้อยนิดของเรา รู้สึกว่าตัวละครเราเริ่มหิวแล้วนะ นี่แครอทเยอะมาก ต้องสะสมทรัพยากรที่เยอะที่สุดก่อนนะครับ โอเคนี้ดอกไม้ ค่าความกลัวเรายังไม่ลดนะเนี่ย ตรงนั้นมีเป็นก้อนหินนะครับ ได้หินมาแล้วนะครับเราจะได้มาคราฟของชิ้นต่อไปได้นะฮะ หินไฟ โอ้เราคราฟขวานได้แล้วแต่เราไม่ต้องใช้หรอกเรามีขวานประจำตัวอยู่แล้ว เก็บเบอร์รี่ก่อน โคนต้นไม้ใหญ่ โอเค แจม โอ้โห ได้ถั่วหนามมาด้วย ดีมาก วันที่1กำลังจะตอนกลางคืนแล้วนะครับ ฟาร์มไปเรื่อยๆก่อน อันนี้กินได้เปล่าโอ้โห น่าจะกินไม่ได้เนี่ย เอาไว้ปลูกนี่วะ <laughs> เอาไว้ปลูกไม่ได้เอาไว้กิน ยังไม่ค่อยเจออะไรแปลกๆนะครับ ในคืนแรก อุ้ยมีแครอทเพิ่ม ว้าว แครอท เก็บแครอทมาแล้ว นกตัวนี้มันก็ผิวปากไปเรื่อยนะเนี่ย โอ้โห ตอนนี้เราอยู่ในโซนข้างล่างนะครับ เดินไปเรื่อยๆก่อนละกัน แต่ว่าร่างกายเราเริ่มหิวแล้วนะ กินผลเบอร์รี่ดีกว่า <laughs> เติมผลเบอร์รี่ไปก่อนครับ ระหว่างที่รอความหิว ตัวตุน ไหนเอามาล่อสิ มันจะมาตรงนี้ไหม เฮ้ย ตัวตุ่นมาแล้ว โดนกับดักแน่ นี่ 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 <laughs> ตัวตุ่นมันจะอยากได้แร่นะครับ เราต้องเอาแร่ไปล่อตัวตุ่นเพื่อให้ได้เนื้อมันมากิน โอ้โห ได้หญ้าเยอะมากครับ ไม่ต้องกลัวแล้วว่าไฟมันจะมืด ไปลุยสำรวจต่อหาที่ที่เหมาะที่สุดในการตั้งแคมป์ ลุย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  เขาบอกว่าให้เราเก็บดอกไม้ไว้เยอะแล้วมันจะดีนะฮะ เฮ้ย อันนี้ครับ เป็นตัวไว้ขุดหินนะครับ อีเจอร์ เอาไว้ขุดหิน โอเค ได้อุปกรณ์ขุดหินแล้ว ขอแค่หาหินให้เจอเท่านั้นนะฮะ แครอท นี่ ฟาร์มไปเรื่อยๆ ได้หินไฟมา4ชิ้นนะครับ คราฟได้หลายอันเลย อันนี้คือบ้านของหมู อุ้ย มีแมงมุมยักษ์ด้วย เฮ้ย อุ้ย โอ้โห แมงมุมเยอะมาก ไม่เอา เดินหนีก่อน เฮ้ย รังแมงมุมมันมาสร้างอยู่หน้าบ้านหมูเลยเหรอ โอ้โห มืดแล้วนะครับ ไป ต้องจุดไฟก่อนนะครับ ตรงนี้เป็น อุ้ย แมงมุม มายังไง อยู่ดีๆก็เจอ โอ้ย เจอแมงมุมอีกแล้ว ยังไม่มีอาวุธไปสู้เฟ้ย ไปไกลๆ เฮ้ย โอ้โห แต่ก็เผาซะเลยแมงมุม ตามมาไม่หยุดเลยนะครับ โอ้ ตรงนี้มีก้อนหิน เจาะก่อนละกันครับ เผื่อจะได้อะไรดีๆ โอเค ได้หินไฟมาอย่างนั้นเลย ได้แต่หินไฟ หินดินประสิว เจาะ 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 นี่ โป๊ก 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 มีทองไหมอะ ไม่มี มีแต่ดินประสิว ทองน่าจะเป็นสิ่งที่หายากมากเฮ้ย ทำไมต้นไม้ไม่ขยับอ่ะ ฟาดเลยละกัน ตรงนี้เนี่ยมันแปลกๆนะเนี่ย เป็นหมู่บ้านหมูเหรอเราเอาหมูเป็นเพื่อนได้ไหมอ่ะ หมู เอาอาหารให้กิน นายกินดิหมู เฮ้ย ขี้มาให้ด้วยโหอันนี้คือปุ๋ยคอกงั้นเหรอ คุณมีเนื้อไหม โอ้โหหมูไม่มีเนื้อเอาเนื้อกบไปได้ไหมอ่ะ เราต้องเดินไปหาหมูใกล้ๆก่อนเผื่ออยากเป็นเพื่อนกับหมู นี่ไงกินดิ นี่คือพื้นที่ของฉันเหรอ โอ้ยนี่ครับ เราให้หมูกินอาหารไปแล้วครับ โอ้โหเดินกลับมาเบคอน <laughs> เรียกน่าเกลียดมาก เก็บดอกไม้ก่อนละ เฮ้ย มาจากไหนวะ <laughs> เฮ้ยอยู่ก็ออกมาหมูช่วยด้วย ลายมุมไปหาหมูก่อน เออดีมาก ช่วยกันหมู นี่เอาตีไม่โดน หมูต่อยมันนี่เราโอ้โหนี่ครับ มันต้องประสานงานกันอย่างนี้ เฮ้ยทำไมช่องเก็บของเรามันน้อยมากเลยมันเอาไปทำอะไรได้บ้างเนี่ย กินเห็ดเขียวก่อนแล้วกัน เลือดเพิ่มมานิดนึง หินศิลา ลองเจาะดูสิ เผื่อว่าจะมีทองในนี้นะครับ นี่ไงได้ทองมาแล้ว แจม ได้ทองมา1ชิ้น โอเค ตรงนี้อยู่โซนไหนของแมปแล้วเนี่ยโอ้โหมาโซนข้างล่างเยอะมากมีกุ้งด้วยเหรอ <laughs> อะไรวะน่ะบอสกุ้งเหรอ ความหิวไม่เข้าใครออกใคร เดินต่อไปเรื่อยๆ เฮ้ยแล้วเราลงไปในน้ำไม่ได้เหรอโหเดสาหร่าย น่าจะยังลงไปในน้ำไม่ได้เนี่ย หมูเข้าบ้านไปแล้วครับ ถึงช่วงเย็นหมูมันน่าจะกลับไปทำอาหารอะไรสักอย่างครับ รูปปั้นหินอ่อน โอ้แค่รูปปั้นขนาดใหญ่เท่านั้นที่ฉันรู้ไม่มีอะไรเลยเหรอ แล้วนี้อะไรอ่ะ รูปปั้นประหลาดรูปหนึ่ง มันเป็นแบบประติมากรรมที่แปลกมากเลยนะครับ แล้วรูปปั้นอันนี้มาอยู่อะไรกลางป่าครับแถมมีศพคนด้วย <laughs> เฮ้ย เดี๋ยวก่อนไอ้นี่มัน ไฟฟาดแม่งเลยแล้วกัน นี่อุ้ยไม่ติดไฟด้วยเหรอไปก่อนเลยจ้า เลือดเรามีน้อยโอ้โหแมงมุมเพียบเลย งานงอกแล้วงานงอกแล้ว เฮ้ยนี่มัน monster เงาเหรอ แสดงว่า ค่าความคิดค่าความกลัวของเรามันเริ่มลดแล้วใช่ไหมเนี่ยเราเริ่มหลอนแล้ว ต้องหาดอกไม้เด็ดเพื่อเพิ่มค่านะครับ เอาเดินไปเดินมามาที่จุดแรก นี่ครับ เก็บต้นไม้แล้วมันจะทำให้ค่าของเราเพิ่มมากขึ้นนะครับ ค่าประสาท วันที่2แล้วน่าจะรอดแล้วนะ หุย น่องไก่ ว้าว ใครเอาน่องไก่มาไว้ตรงนี้ โอ้โห อร่อยเหรอครับ สบาย อยู่ดีก็ได้น่องไก่ ตรงนี้น่าจะเดินทางไปหมดแล้วนะเนี่ย สำรวจไปหมดแล้วมั้ง ตรงเนี้ย ไม่น่ามีอะไรนะ หุย ปีศาจ ปีศาจตาเดียว เอาแล้ว เก็บก้าไม้ก่อน โอ้โห เดี๋ยวตอนคืนเราอยู่ไม่นานนะครับ ต้องหากล้าไม้เพิ่มนะเนี่ย โอ้โห เสียงมันหลอนนะเนี่ย ปีศาจตาเดียว เอ้ย อย่าตามมา อุ้ย โอ้โห จิกเราด้วยเหรอ ไม่เอา อุ้ย หลุมอะไรอ่ะ โอ้โห ทำไมมัน หลอนแบบนี้ครับเนี่ย ว้าว มันมีอะไรแบบน่ากลัวเยอะไปหมดเลยเนี่ย มีกิ่งไม้เพิ่มไหมอ่ะ ตอนนี้เราจะเช้า <laughs> โอ้โห เก็บหินกันแล้วกัน เหมือนว่าเราเก็บกิ่งไม้มาน้อยไปนะครับ โอเค ได้ก้าไม้เพิ่มแล้ว ใส่ตรงนี้ก่อนละกัน จะอยู่ถึงเช้าหรือเปล่า โอ้ มีก้อนหินศิลา โอ้โห เช้าพอดีครับ รอดนะครับ วันที่2 โอเค